อยากจะมีงานแบบนี้กับเขาด้วยเหรอ ฉันว่า คงยากหน่อยนะ เพราะคนอย่างเธอเนี่ย ไม่น่าจะมีโอกาส
นี่มันวันมงคลของเธอแท้ๆเลย ยังมาพูดจาแบบเนี้ย จะเอาอะไรเหรอ
แล้วแกมาเสนอหน้าที่นี่ทำไม ทั้งที่ฉันก็ไม่ได้เชิญ
ฉันก็ไม่ได้อยากมานักหรอก แต่คุณชุมใส่ให้ฉันมาเจอ partner
โกหก แกแน่ใจนะว่าแกไม่ได้มาที่นี่เพื่อที่จะมาทำลายงานของฉัน
พูดอะไร
โม โม มาทำอะไรตรงนี้ ออกไปรับแขกได้แล้ว
ฉันรองานนี้มาทั้งชีวิต ถ้าแกทำมันพัง ฉันไม่ปล่อยแกไว้แน่
โม ไม่เอานะไป
ตอนแรกคุณพระพลาเขาว่าจะไม่มา ฉันก็เลยบอกว่าให้มาคุยกับ partner ที่นี่ ฉันว่าเขาก็อยากมานั่นแหละ
หมายความว่าไงครับพี่
ฉันว่าลึกๆแล้ว เขาอยากมาเจอนาย
พี่จะพูดอะไรก็พูดมาเถอะครับ เดี๋ยวผมต้องรีบกลับเข้าไปรับแขกต่อ
ชาติ ถามจริงๆอ่ะ แกมั่นใจแล้วเหรอที่จะแต่งงาน
นี่พี่มาถามอะไรเอาตอนนี้ ผมตัดสินใจดีแล้วครับพี่
คิดทบทวนอีกทีนะ แกยังมีเรื่องอะไรที่ต้องสะสางอีกไหม
พี่ชุมหมายถึงอะไรครับ
แกยังอยากจะแต่งงานกับโมลีอยู่อีกไหม ถ้าแกรู้ว่าพระพลาเขาท้อง
สุบรรณ คุณมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
คุณพลับอยู่ที่นี่ใช่ไหม
ไม่อยู่ คุณจะบ้าเหรอ นี่มันงานแต่งด็อกเตอร์คุณโมลีนะ คุณพับจะมาอยู่ที่นี่ได้ไง
คุณชุมสายบอกผมว่าคุณพลับอยู่ที่นี่
ว่าไงนะ ใครเป็นคนบอกคุณนะ
บอกผมมา ว่าคุณพลับอยู่ที่ไหน ผมต้องการคุยกับเขา ผมอยากจะถามเขาว่าเขากำลังท้องลูกของผมอยู่หรือเปล่า
หากผู้หญิงที่อ่อนแอเจ้าน้ำตาไม่เหมาะกับฉัน ต่อให้ฉันจะเป็นจะตายมันก็คงไม่น่าสงสารเท่าไร เจ็บแค่ไหนได้แต่คอยห้ามน้ำตาไม่ให้มันไหล อยากจะร้องสักเท่าไรปวดร้าวสักเท่าไรต้องกลืนน้ำตาลงไป